สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับ วันนี้โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ เรื่องสำคัญก็คือ พี่น้องทราบไหมครับว่า ฌกสอสมมีข้อบังคับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2562 นะครับ ข้อบังคับของสมาคมฌกสอสมนี่นะครับมีอยู่ด้วยกันประมาณ12หน้านะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องที่เป็นสมาชิก ต้องรู้นะครับต้องทราบนะครับว่าข้อบังคับของเรามีอะไรกันบ้างนะครับว่าแต่ละหมวดแต่ละหมวดไปเลยนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่า แต่ละปีจะต้องมีการประชุมใหญ่ประจำปี ที่พี่น้องหลายคนนะครับสอบถามหมอชาติมาว่า แล้วเมื่อไหร่จะมีสมาชิกสมทบที่จะเป็นคู่สมรส ที่เป็นบุคคลในครอบครัวจะเอาเข้ามาเป็นสมาชิกสมทบสมัครฌกสอสมได้ โอกาสนี้แหละครับที่ต้องประชุมประจำปีนี่ครับตามข้อบังคับชมรมเลยนะครับ จะเสนอยติแล้วก็ให้ที่ประชุมอนุมัติถึงจะสมัครได้นะครับพี่น้องครับดังนั้นในช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังประชุมไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับพี่น้องครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับทราบไหมครับว่า คณะกรรมการบริหารฌกสอสมนี่มีวาระกี่ปีแล้วพี่น้องทราบไหมครับว่าท่าน สามารถที่จะสมัครเป็นคณะกรรมการบริหารฌกสอสมได้ ทราบไหมครับ พี่น้องต้องรู้นะครับนอกจากเรื่องการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมแล้วนะครับ พี่น้องก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม ออกคะแนนเสียงทุกครั้งได้เลยนะครับ และก็ทางคณะกรรมการบริหารนะครับจะต้อง เลือกกันใหม่นะครับทุกๆ2ปีนะครับทุกๆ2ปีดังนั้นนะครับอันนี้ก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้วนะครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องลองดาวน์โหลดเอกสารลงไปศึกษารายละเอียดนะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์แรกนะครับดาวน์โหลดไปศึกษารายละเอียดนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อแล้วก็ กดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับพี่น้องก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ